มี creeper อะไรหรือเปล่าระวังด้วย
มีกล่อง
มีอะไรบ้าง
ขี้กะ
ของขี้กากเฮ้ย
มีขึ้นไปต่ออีกนะ
อืมกากจริงๆเมล็ดแตงโมก็มีแล้วนี่หว่าเออ
เรามีหมดแล้ว
เออมีทุกอย่างแล้ว
มีการปูพรมแดงให้เราด้วย
อืมดีมาก ห้องเสื้อผ้าอีกแล้วอ่ะมันมันมันมีอะไรหรือเปล่าวะซ่อนไม่มีเนาะเอ่อ protection สามอ๋อบ้านเรามี protection สี่ด้วยซ้ำอ่ะ ไปทิ้ง
โอ้ของขี้กัน
เออขี้กากมาก
เอากระดูกไปแล้วกัน
อาเบลฝากเก็บหนังสือหน่อย สองกองนี่ เฮ้ยอย่ามาดิไม่มาไม่มีเออ นี่มันมีห้องลับเลยนะ
ไหน
พยายามเอาขวานขุดขุดแซะๆไปเผื่อมันเผื่อเจออันนี้ห้องนี้เรามาแล้วเนาะ เออก็มาแล้วนี่หว่าใช่ไหมมีรอยปักท็อตเราไหม มีโอเคบางทีมันชอบมีห้องแอบด้วย พังไม่ให้หมดเลย skeleton
โอ้ยยิงนัดเดียวของเขาก็ตายแล้วเฮ้ยแกระวัง
อืม ฮะฮะเฮ้ย creeper ไม่เป็นไร ตีสามทีตาย นี่นี่ ว้าย เอ้ยหยิบผิด <laughs> ทำไมมันดูง่ายจังวะพวกนี้เอาอาเบลเราควรไปไปตามทางที่มันบอกเรามาแซะบ้านคนอื่น
แก
ว้าย อุ้ยดีนะเห็น ขอบคุณมากไอ้พวกนี้ตีโคตรแรงหัวแตกแน่นอน ห้องกินข้าว
แกฝั่งนี้ป่ะ ยิงไกลแล้ว
อุ้ย
แกอย่าบัง
โห โอ้ power ห้ามันแรงขนาดนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงแล้วกันมามาอ้อมมา ใส่ถุงใส่ถุง เสียงไอไออะไร อืม เฮ้ย
แกทำผงให้เขาเหรอ
เอ้ยเอาเอาถุงมา <laughs> โทษโทษหยิบผิดหยิบผิด มีอะไรวะขี้ creeper ไม่น่าไม่น่าหยิบมาเลยโอ้ย
หยิบมาทำไม
ไม่รู้ โอ้โห <laughs> กูแทบไม่ได้ยิงอะไรด้วย <laughs> ว้าวเป็ด มาสักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหม มาดิเพิ่มเสียงเกมกัน
ไม่เห็นตัวเฮ้ย
creeper
creeper นี่
นี่ตาย
แก creeper ตายยัง ตายแล้ว
ตายแล้วมั้ง ไหนมีอะไรโอ้พอแล้วละ
เออใครยิง
เฮ้ยใครใครยิง
มังอาจ มังอาจ
นี่ Enderman ไปไหน ไปแล้ว อาเบลต้องตัดไม้เยอะๆว่ะจะรวบสมุดให้มันเป็น ก้อนเดียวหรือบ้านไม่ให้หมดเลย ทำชั้นหนังสือกัน ห้องนี้ก็ไปมาแล้ว ดูไม่น่ากลัวเลยเว้ยไปทางซ้ายก่อนนะมา เฮ้ยห้องอะไรวะ อุ้ย
ปรับไฟหน่อยมองไม่เห็น
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างบน ตายโหงเลย
ปักไฟ
ปักไฟเฮ้ย
ปัก
เฮ้ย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 โอ้โอ้
ปักแม่ โอ้ย สองตัว
ทำไมมันติดบันไดเหรอ เอาดิโอ้ตายแล้ว <laughs> มันตายแล้วเอา
อีกตัว นี่
เอาไม่ทันได้ยิงเลย โอ้ห้องปลูกต้นไม้ นั่นไงกูว่าแล้วในกล่องต้องมีต้นไม้
ตักไฟ ว้าว
ว้าว
ว้าวอมบ่มียังสักอัน
เออน่าจะไม่มีอะไรเลยนะ จะเปิดทุกอันเลยไหม
เออใครยิงวะ
เฮ้ยใครยิง อือหือกระเด็นเลยเอาเบลมานี่หน่อยตอนนี้ก็มีห้องเอา อะไรวะ
ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้โอ้ชุดเกราะกันไฟเหรอ
อืม
ติดไฟแป๊บเดียวนี่ทางนี้นี่
อะไรทางขึ้น
ห้องกล่องอีกแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเสียวไส้เลยเมื่อกี้
ไม่มีของอะไรเลย
เออมันมันเอามาเก็บอะไรของมันอะ เดี๋ยวไปนึงครับทอดก่อน รอแป๊บ เป็นปวกว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน เฮ้ยห้องอะไรวะ เฮ้ยกว้างว่ะ ว้าวตกใจหมดเลยนี่ตาย
ห้องอะไร
ไม่รู้ห้องเพาะพันธุ์ต้นไม้หรือเปล่า
สไปเดอร์แมน ตายจ้า
ตาย
แกกลับที่เดิมเถอะ
เดี๋ยวนะเฮ้ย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  skeleton นี่กูชาร์จเร็วนะกูชาร์จเร็วนะ มีตาย มันดูเพี้ยนๆเนาะ
แกระวัง
อืม เออ เอาตาย อ๋อ ว้าว กระโดดตีแปะตาย ว้าย creeper
มันตามแก
อืม
ซอมบี้
เอ้าเป็นไรของมันวะ
มีแค่นี้
เออมีเห็ดเกิดด้วยเออเอาอันนี้เราพังมาตรงนี้ อันนี้ก็มาแล้วเออ
ไปไหนต่อ
เออเป็นในตอบ
ฝั่งนี้นี่
เนี่ยเนี่ยลองขุดตรงนี้ดิเนี่ยเนี่ย ขุดทะลุแม่งเลย นี่ไง ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรของมันวะ เอ้าเราเคยมาเหรอ
ไม่แกดูดิฟัง
อืม ทำไมมีหินอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ
ไอ้อันนั้นออกมาหรือเปล่า
Enderman นะ
อืม
ทำไมมันไม่มีของเลยวะหรือว่า หรือมันมีแบบอย่าง เออไม่รู้สิ มา เฮ้ยเฮ้ยห้องอะไรวะ เฮ้ย
ขึ้นไป ตาม
เฮ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ย
ใต้ดินเหรอ
ไม่รู้เฮ้ย
มันจะขึ้น
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
มันจะขึ้นหรือจะลง
เฮ้ย <laughs> อ๋อหีบ
แกมันขึ้นแหละ
เฮ้ยระเบิดหรือเปล่า มันระเบิดเนาะ
อืม
กลัวระเบิดว่ะ เอามาเอาเอาศิลาจารึก <laughs> โอ้แผ่นซีดีไม่มียังไงสีนี้
สีอะไร
สีเขียวมียัง
ทำไม่ได้
อืมนั่นดิ อืมพวกนี้ก็ของไร้สาระมากเลย ไปไปเฮียกลับโคตรยากเลย <laughs> ใครมันออกแบบห้องเนี้ย เฮ้ยกูตาลาย อืม เฮ้ย อะไรวะ ดูดิอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงนายนี่ไง
<laughs> เออ
แกดู
มีอะไรข้างในหรือเปล่า
นี่นายนี่ไง
ลองขุดดิลองขุดดิเผื่อมีของ
หัว
ทำลายทุกอย่าง
หัวสมองโกงเลย
<laughs> สมองกวง เฮ้ย มีมี lapis
ไหนเป็นไงวะ
lapis ก็บล็อกที่เราเอาไป enchant อะ
จะเอาเหรอ
ไม่เอาแต่ว่าเผื่อมันมีอะไรมากกว่านี้
โอ้โทษที
อะอะไรโทษทีเลยวะ
โดนไหมไม่โดน
ไม่โดนเผื่อมีอะไรมากกว่านี้มีแค่นี้เหรอ สมองมึงกวงถึงขนาดนี้เหรอมีลายมีแค่ lapis ขอเพชรหน่อยเหมือนเมื่อกี้โอ้มีเพชรอันหนึ่ง จมูกจมูกมึงจมูกมึงมีอะไร ไม่มีจริงๆนะ อืมงานรื้อบ้านเนี่ย เราถนัดไม่ว่าจะสวยสักแค่ไหนเอาห้องนี้ยังไม่ได้มานี่
แอน
เฮ้ยทั่งตีเหล็กโอ้เอามาเลย
ฮะ
ทั่งตีเหล็ก มันจะพังแล้วนี่หว่ารู้สึกว่าจะ enchant ไม่กี่อันแล้วก็พังดีแล้วดีกว่าไม่มีอะไร ดีกว่า craft เองแม่งโคตรเปลืองงบเลย
แกแกจะพูดทำไมมันอยู่ห้องนี้อ่ะ โอ้ย
เออ ห้องดอกไม้มีมีดอกไม้อะไรไหมยังไม่ได้เอา
มีไอ้ขาวๆนะขาวๆแมน
นี่นะ ดอกเดียวเหรอ
แมนแล้วก็ดอกนี้ ขาวไว้นะ
ขุดให้หน่อยโอ้ย
เอ้ยอะไรอะเป็ดล้อไก่
<laughs> เป็ด <laughs> เกมนี้มีเป็ดเลยเหรอ เฮ้ยห้องอะไรอะห้องเสื้อผ้ามันเนาะ
อืมเข้าไปแล้ว
เออไปกลับบ้าน
เอาเตียง
เอาเตียงเออใช่ใช่